สวัสดีครับ วันนี้จะมา unbox แกะกล่อง DJI Osmo Action ไฟว์ Pro นะครับ สั่งมาจาก Shopee นะครับ ข้างๆก็จะแปะเลยว่าความรับผิดชอบต่อลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด กดถ่ายวิดีโอโดยไม่ต้องตัดต่อในขณะเปิดกล้องพัสดุนะครับ
Wow.
อันนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะข้างในว่ามันจะเป็นยังไงกันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีอันนี้นะครับ เลยเดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ ว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับมี bubble ก็ดีอยู่นะนะครับ หลายชั้นอยู่ โอ้หนาอยู่นะครับ หลายชั้นอยู่ ประมาณสามชั้นนะครับเลย แชร์แดข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ของผมจะได้ส่วนลดด้วยในการสั่งประมาณพันกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ ว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับ โหตื่นเต้นมากเลยนะครับ โอ้ข้างในมันจะมีสองแบบนี้เลยสองกล่องนะครับ โอ้แล้วก็มีไม้เซลฟี่ด้วยนะครับ อันนี้ ดีมากเลย อันนี้สั่งเป็นเซ็ตนะครับ เป็น Advanced นะครับ combo อุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์ข้างในอันนี้ อันนี้จะเป็นแม่เหล็กในการติดที่หมวกกันน็อกแล้วก็ติดที่ไม้กล้องนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นสายชาร์จ แล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ โอ้โหสวยมากเลยมันเป็นแบบนี้เลยแบตเตอรี่ของเขาก็จะให้ประมาณสามก้อนนะครับ มันจะกว่าแบบเก่า ส่วนอันนี้จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือต่างๆ ส่วนตัวนี้เป็นตัวพระเอกเลยนะครับ จะเป็นตัวกล้องเลยนะครับ อันนี้อ๋อ อันนี้จะเป็นตัวเคสนะครับ ก็จะมีอันนี้เอาไว้ล็อกนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเคสเลยนะครับ ตัวเคสของกล้องนะครับ นี้มันจะเป็นอะไรบ้าง ตัวติดนะครับ ก็จะมีอันนี้เลย ตัวติดกับกล้องนะครับ นี่จะเป็นแม่เหล็กนะครับ ดูดกับตัวเครื่องเลยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นตัวพระเอกเลย จะเป็นตัวกล้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน โอ้จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ น่าเอาไว้ใส่แบตเตอรี่นะครับข้างใน ตัวนี้สำคัญมากเวลาเราจะดำน้ำหรือว่าไปลง เราก็ต้องปิดให้สนิทนะครับ ถ้าไม่สนิทเดี๋ยวน้ำมันเข้านะ เดี๋ยวเรามาเปิดฟิล์มกล้องกันนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่แบต นี้จะติดแล้วนะครับ แล้วก็เขาให้เลือกภาษาด้วยว่าเราจะเอาภาษาอะไร อันนี้เป็นมือใหม่เอาภาษาไทยก่อนดีกว่า